แม่ลูกเองได้แล้วเฮ้ยปฏิหารที่ว่าลูกทุกคนหนได้ยินจากแม่ว่าแม่ลูกลูกเองได้และก็อยางเองได้แต่ว่าเข้าโบเสือเลยวะ่ะสบายดีเจ้าพี่น้องสอปปอลาววันนี้นะคะใบไผ่ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณพี่ท่านหนึ่งนะคะที่คุณแม่นะคะเป็น ผู้ป่วยติดเตียงนะคะดูแลตัวเองไม่ได้เลยนะคะแต่พอได้มาทานสารสกัดตัวนี้นะคะสี่เดือนนะคะต่อเนื่องกันและคุณแม่มีอาการดีขึ้นนะคะเรามาฟังพี่เขาเลยดีกว่าค่ะพี่ค่ะพี่ป๊อกสไาดิปดีพี่ไหนอยากให้พี่ป๊อกเล่าอาการของคุณแม่ให้ฟังหน่อยว่าเมื่อก่อนน่ะคุณแม่มีอาการเป็นยังไงบ้างก่อนเป็นคนเป็นอาการที่หลูกับเส้นเนาะราวาได้คนระยะเศร้าวกว่าปีเป็นภาษาไทยกือบยี่สิบปี คนได้นต๊ะเคื่อนหลังจากได้นโต๊เคลื่อนมานเนี่ยช่างปีมาบาริหันอายยเพิ่นเพิ่มขึ้นพกชิบหาปีที่ชิางานเขาเจ็ดชิปเนี่ยคนมีปวดแต่กระดูกบ่ได้แต่กาไปกวดทวหงหมอหมอไม่แต่ว่ากระดูกทับเสียนเพราะว่ากระดูกพลอยเขาเออนะกระดูกดอกอถ้าว่าทาว่าเฮ็ดนักเฮ็ดนักไปเกินเกินเนขาเิดร้ายาอายุจะบย่ยเนื แล้วแม่รักษาแบบไหนอยู่คะจากที่แบบคนที่กินผลิตภัณฑ์ร้ายอย่างเนาะที่บทกินไปแล้วกับบอเห็นผลแล้วบาน้ฮันก็เลยว่ามาตัดสินใจเห็นในโฆษณากระดูกทับเส้นค่ะเป็นของใบไผ่ใช่ไหมอ่ากินแล้วละหายแต่เศร้าแหลกกลับมาอย่างได้ก็เลยว่าให้อะไรก็เลยว่าตัดสินใจลองให้แม่กินในสุดหนึ่งก็ยังพูดัึเห็นผลและหลังจากกินไปได้ได้สุดหนึ่งมีอาการปวด ปวดกระดูกปวดกระตุนกระตูเนาะแบบนอนบ่ได้เลยการทอว่าการได้ยินทางกดเชียวชาญิ่นว่าว่าถ้ากินไปแล้วถ้าเฮาปวดกระตุนกระตูอะไมันมันอาจจะถือถือกับกับเฮาตอนแรกคือกินไปแล้วปวดใช่ไหมพี่กินไปแล้วปวดมากเลยใช่ไหมคะแม่แม่หละแม่แหละจากกินชุดหนึ่งไปมดดก้าเขาไปอีกชุดที่2ก่ย่งบัท่นก่นย่งบ่ท่านกว่าใคร แต่ที่ว่ายังแบบว่าอาการที่ว่ายังบวมันยังบทันดีขืนยังบทันรู้ซึกว่าตอบสนองว่ดดีหรือบ่ดีและเนี่ยสามสุดสามสุดเค่อก็เริ่มเจ็บเข่าเจ็บเข่ากินเนาะแปลว่าเขาก็เลยว่าเมย์อันแล้ีนี่จะให้เมย์เนี่ยอดกินเพราะว่าท่านเชียรซานเพิ่นพีเพิ่นแนะนำมาให้ท่าว่าเจ็บปวดบอลได้หรือว่าทรมานกินบ่ได้โดยมันให้อ๊ดกินบ่ามือกินแม่ก็เลยฟังฟังลูกที่ที่ที่ลูกเป็นคนแนะนำหรือว่าเป็นคนปัวขังสุดข้าย ค่ะพอเห็นคนในในชุดนี่ในในในั่นผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยลูกจะบบงไ้แม่กินอีกต่อไป mm. ที่เขาผลิ <Ha. S 2> หลังจากกินไปแล้วสามสุดแม่เริ่มเริ่มเ,ม,เมื่อยมีอาการเมื่อยแล้วก็ะนอนบห <Ha. S 2> รับแล้วก็ปวดลุกไปยากมายากก็คือว่าทรมานเนาะเขาเออจะไปเคี่ยไปเคี่ยวทีที่ว่าเนื้อเยื่อที่มันมันปุ่มที่มันหุ่มกระดูกไปเคี่ยให้มัน แอมตายสางเซลไมอาันจะเรียนแบบสั้นแต่น้ำห,หลังจากกินผ่านไปแล้วสามสุดที่สามเก้าก็มาถดสุดที่สี่จากแน่ทีนอนที่เตียงเวลาเวลาสีนอนกระกระจ้านัาจองเสื้อเพราะว่ากระดูกหันมันมันมันกระอิ่นมามันบวกขาคอบวกระปวดสุกจฉินว่า,วา,วา,วาวต้องได้จองเสื้อเลยก็คอยคอยนอนเนาะเลยก็คอยเล่าเล่าเล่าล่งเลยจกนอนนอนเอียงได้ เวลาลุกก็ต้องไดึดงเสื้อดึงเสือเส้อกี่เป็นผูกไว้ในบนนอนคอ,อยดึงขึ้นมาคอ,อยดึงขึ้นมาในในสุดที่สามเนาะก้าวเขาไปกินถุดสุดที่สี่มด่อพลดีบังเอิญว่ตื่นเศร้ามาในเมือนั้นเลยฮะลูกฮันกำลังวะสีเขาไปส้มผนเนาะ่ะนเลยว,ว่าบอบอบอ่เขามาก็ได้ว่าแม่ลูกเองได้แล้วพิธิหารที่ว่าลูกทุกคนได้ยินจากแม่วะแม่ลูก ลุกเองได้นะแนะก็ย่างเองได้แปลว่าเข้าโดเสือเลยว่าแม่สิกกลับมาย่างได้ล,ลูกได้แบบนอนได้แบบคือคนปกติทั่วไปเนาะ<ม>อันนี้คือผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะถ้าใไปไล้ลองกินเนาะถ้าใไปได้อ,นนอาไไนาสัมผัสหรือว่าตั้งโฆษณาที่เป็นโฆษณาให้ซื้อพินซ้ากูได้ป่วยเป็นลูกกระดูกทับเสีนหรือว่าอานพยัญชต่างๆให้เผา กินแหล็กเกลีาอันนั้นใส่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือว่าดีสมคําลำดอึอยู่เันโฆษณายอมหับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือว่าสุดยอดสุดยอดสำหรับท่านใดนะคะที่มีอาการเหมือนคุณแม่นะคะสามารถติดต่อมาในอินบ็อกซได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คําปรึกษาอยู่ค่ะ